อันนี้คือหลักๆเลยนะที่ทำให้ลูกค้าไม่มีบ้านหรือมีบ้านช้า
ต่อให้สี่สิบก็ได้เอาง่ายๆผมฟันธงเลยตราบใดที่คุณยังมีชีวิตแล้วก็ยังต้องอยู่แบบผมนะตอนที่ยังไม่เคยมีบ้านแล้วมีบ้านหลังแรกเลยนะต่าง
ง่าย
กันเยอะจากบ้านเช่าแต่ทำไมพอโตขึ้นมาแล้วอะไรทำให้แบบตรงนั้นน่ะมันหายไปเป็นเรื่องสำคัญนะมาดูตัวที่สาม
อืม สาม
สามตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย
อันนี้คือหลักๆเลยนะคะที่ที่บีทำเคสลูกค้ามาหลายๆเคสอะค่ะอันนี้คือหลักๆที่ที่ทำให้ลูกค้าไม่มีบ้านหรือมีบ้านช้าอันนี้คือสามข้อสามละ
ใช่ใช่ สามคือ ไม่มีวินัยการเงินตัวนี้คือตัวที่สามนะแต่ต่อให้สี่สิบก็ได้แต่มีวินัยการเงินคุณก็เอาเงินเก็บมาคุยกันมาให้ผมช่วยคิดคำนวณว่าเหมาะกับได้บ้านหลังไหน ครับแล้วก็ต่อให้มีผ่อนรถอยู่แต่คุณมีวินัยการเงินคุณมีความรู้ในทางการเงินคือคำนวณไว้ละเอาง่ายๆผมฟันธงเลยคนที่มีวินัยการเงินนะมันสรุปง่ายๆก็คือคุณมีเงินเหลือเก็บทุกเดือนแค่นั้นเลยแสดงว่าคุณมีวินัยแล้วนะ
ร้อยเดียวอ่ะเก็บร้อยเดียวอ่ะ
เก็บร้อยเดียวก็ได้นะมันให้กำลังใจให้กับตัวเองเก็บร้อยเดียวแต่คนที่ชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะ
รอ ชักหน้าไม่ถึงหลัง
อันนั้นก็คืออันตรายละร้อยเดียวก็ยังดีนะนะ
ขอให้มีเก็บเพราะนั่นมันแสดงออกถึงการมีวินัยของคุณ
เออ คุณต้องมีวินัยในการเงินนะครับแล้วมันถึงจะขยับไปได้ต่อให้มีหนี้อยู่อายุเยอะละแต่ฉันมีเงินเก็บโอเคฉันอยากได้บ้านวางดาวเท่าไหร่คุณก็ว่ามาเราก็ช่วยได้แล้วอายุน้อยหรือผ่อนรถอยู่ผ่อนรถครับผ่อนรถเออไปเที่ยวได้ครับซื้อของเต็มห้องเช่าเลยครับแต่ว่ายังไม่มีบ้านครับแต่ว่ามีเงินเก็บครับมีเงินเก็บทุกเดือนครับเหลือทุกเดือนครับทีนี้เราก็จะคำนวณแล้วว่าคุณเช่าเท่าไหร่แล้วเงินแต่ละเดือนคุณเหลือเท่าไหร่พอเหลือเท่าไหร่สมมติเดือนละร้อยปีนึงก็
อืม อ่ะ อ่าพันสอง
เออ เคยเรียนกันมาตั้งแต่เด็กนะหยอดกระปุกนะเด็กอนุบาลมีเงินเก็บมากกว่า
มากกว่าร้อย
ร้อยนะแต่ทำไมพอโตขึ้นมาแล้วอะไรทำให้แบบตรงนั้นนะมันหายไป
อืม
ตรงเนี้ยคือเป็นเรื่องสำคัญนะแล้วเราจะได้สอนลูกสอนหลานได้ไงเก็บเงินนะโตขึ้นไปจะได้มีกินมีใช้อะไรเหมือนเราที่มีวินัยการเงินอันเนี้ยสำคัญเหมือนกันก็มีเคสนะลูกค้าที่อายุเยอะแล้วไม่ได้ทำงานด้วยแต่มีวินัยการเงินซื้อทรัพย์สินไว้มีที่ดินมีอะไรเงี้ยคือไม่มีบ้านทำเกษตรปลูกพงปลูกผักอะไรแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาไม่อยากทำแล้วอ่ะเขามาซื้อสดก็มีนะเพราะว่าอะไร
ใช่เขามีวินัยเขาเขาช้า
เออแล้วช้าไหม ช้าแล้วมีรถด้วยนะแต่ว่ามีวินัยการเงินไงมันก็จบแต่สำหรับลูกค้าที่ช้าด้วย
อืม ตัดสินใจผิดด้วย
แล้วไม่มีวินัยการเงินด้วยเราก็ช่วยเหมือนกันนะครับแต่คือลูกค้าก็ต้องช่วยทำตามเราด้วย
<laughs> คือเราก็มีวิธีเนาะเราหมายถึงเราก็จะบอกว่าโอเคนะคุณควรเคสนี้นะเออลูกค้าท่านนี้นะมาอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้เนาะแล้วเขาก็ต้องทำคือมันต้องช่วยกันอะบีไม่สามารถที่จะช่วยได้ทั้งหมดแต่บีช่วยได้ทั้งหมดนี้คือช่วยให้ข้อมูล
เออ ครับ
ช่วยบอกวิธีการ
บอกวิธีการ
อันนี้บีบอกได้หมดเพราะบีอยากให้ทุกคนมีบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยอายุเยอะหรืออายุน้อยร้อยล้านหรือ ทำงานไม่มีสลิปทำธุรกิจส่วนตัว
อาชีพอิสระ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
มาคุยกันตราบใดที่คุณยังมีชีวิตแล้วก็ยังต้องอยู่อ่ะ
ใช่ ใช่
มันก็ต้องมีบ้าน
ยังต้องอาศัยปัจจัยสี่นี่ก็คือที่อยู่อาศัย
อ่า อืม ส่วนวิธีแก้ข้อสุดท้ายเนี่ยคนที่ไม่มีวินัยการเงินนะก็กลับไปนะฝึกเก็บเงินค่อยๆเก็บแล้วก็ทรัพย์สินน่ะที่คุณต้องซื้อแต่แต่ละเดือนก็ซื้อซื้อมาเก็บไว้ในห้องเช่าอ่ะ
อืม
คุณควรจะที่จะมีบ้านที่เก็บแล้วก็มาปรึกษากับเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่เมื่อกี้บอกแล้วนะแล้วก็บ้านในทุกราคาเลยนะ
อ๋อ ทุกราคา
ทุกราคาทุกย่านในบ้านบึงก่อนนะ
ค่ะ
ในบ้านบึงก่อนคุณมาปรึกษากับเราได้ว่าตรงนั้นได้ไหมตรงนี้ได้ไหมนะครับ
อยากได้ตรงไหนอยากได้ตรงนี้ตรงนี้เนาะ
เออ บางทีส่วนมากลูกค้าทักมานะขอรายละเอียดมันเยอะรายละเอียดมันเยอะคือผมก็ต้องถามกลับว่า
อยู่แถวไหนต้องการอะไรลักษณะบ้านเป็นแบบไหนบอกสเปคบ้านมา
อ่า ใช่
เดี๋ยวจัดให้
เราจัดให้ได้เลยนะครับอ่ะมีอะไรฝากไหมสุดท้าย เราจะไปกันละ
ไปไหน
เอาล่ำลากันไง
<laughs>
ก็ขอยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ได้บ้านไปเมื่อปีที่ผ่านมา
ก็ปีสองพันสองห้าหกห้า
มันเป็น feel ที่ดีมากเลยเวลาลูกค้าแบบเข้าบ้านอะแล้วขนของเข้าบ้านดีใจเนาะ
คือดีใจกับลูกค้า
เออเออ
แล้วเหมือนกับเราอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของเขาให้เขาได้มีบ้านที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาแบบจะขึ้นบ้านใหม่หรือว่าจะสร้างครอบครัวหรือว่าอยากมีบ้านที่แบบอยู่ใกล้โรงเรียนชีวิตดีขึ้นคือมันมันมีแต่ดีอะชอบที่จะช่วย
เราเลยแบบชอบแล้วก็มีความสุขกับการที่จะคุยกับลูกค้าแล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แบบผมนะตอนที่ยังไม่เคยมีบ้านแล้วมีบ้านหลังแรกเลยนะไม่ไม่มีเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยนะเข้าไปปุ๊บก็เสื่อพื้นหมอนใบเลยไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรในแต่ว่าโอ้โหรู้สึก feel ดีมากเลยอะแบบ
แบบเอออบอุ่นมากเลยบ้านหลังนี้
แบบเออตอนนั้นแบบคือเราอายุประมาณยี่สิบกว่าแล้วเออเราอะมีบ้านแล้วคือรู้เลยอะผมรู้เลย
อ่า อ่าอ่า อ่า
ว่าเขาเข้าไปอะเออเนี่ยบ้านฉัน
เขาจะรู้สึกยังไง
คือบ้านฉันอะแล้วเวลาแบบแขกไปใครมาหรือว่าผู้ใหญ่มาเยี่ยมหรือแม่มาเยี่ยมอันนี้บ้านหนูบ้านฉันบ้านหนูเราไปเยี่ยมต่างจังหวัดแล้วกลับกลับบ้านเราอ่ะเออมันต่าง
อืม
กันเยอะจากบ้านเช่าคุณมีบ้านนะครับนะแล้วก็มาปรึกษากับเราได้
อ้าวแล้วถ้าไม่ซื้อบ้านเราจะมาปรึกษาเราได้ปะ
ปรึกษาได้ปรึกษาได้โอ้เป็นเพื่อนกันบางทีก็มาปรึกษากันทั่วๆไปเนาะว่าต้องทำยังไง
ใช่ใช่ คือจริงๆบีจะบอกว่าปรึกษาได้ได้หมดเลยไม่ว่าคุณจะเอาบ้านของเราหรือเอาบ้านใครก็ได้แต่ว่าให้เข้ามาปรึกษาเถอะเพราะบีก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลและอีกอย่างหนึ่งนะสุดท้ายอ่ะบีก็ดึงมาซื้อบ้านบีหมดแหละ
ครับ ว่าอะไรเพราะว่า
ก็ของเรามันเยี่ยมอ่ะ
เพราะว่าเรารู้ว่าเราเราทำได้ดีกว่า
ใช่
คุณลองดูตัวเลือกที่ดีกว่าไหม
ใช่
อ่ะคุณจะเอาที่เดิมคุณก็ไม่ก็ได้เพราะว่า
ก็ได้เพราะบีก็ให้ข้อมูลเหมือนกัน
ผมอยากให้คุณนะได้ feel นั้นไง
อืม
feel ที่มีบ้านของคุณนะแล้วมัน match กับไลฟ์สไตล์ match กับเงินเดือน
อืม
match กับการเริ่มต้นในครอบครัว มันก็มีแต่ดีอ่ะ
เริ่มต้นปีใหม่ปีสองห้าหกหกด้วยการมีบ้านแล้วถ้าสงสัยติดขัดอะไรยังไงอยากทราบข้อมูลแล้วเราต้องการแบบอยากจะมีบ้านให้ได้กริ้งมาเลยค่ะปรึกษามาเลยโทรมาเลยหรือไม่ก็
ใช่ อืม อืม ครับ ทักแชทมาก็ได้ทักแชทมา
ใช่ทักแชทมาก็ได้บีพร้อมให้ข้อมูลค่ะแล้วก็ช่วยเหลือทุกเคสบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ได้ครับมีบ้านกันทุกคน